สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาออกคลิปเกี่ยวกับนาข้าวซึ่งเป็นข้าวนาปีกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาคมนะครับก็หลายพื้นที่หรือว่าเกือบจะทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะฮะหลังจากฝนเริ่มตกในหลายพื้นที่มาแล้วนะครับดินเริ่มก็จะมีความชื้นนะครับก็ชาวนาต่างๆก็เตรียมอุปกรณ์กันทั่วเลยนะครับแล้วอาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่ทำการหว่านกันไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เลยวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมวัชพืชนะครับเกี่ยวกับการควบคุมวัชพืชในข้าวนาปีนะครับครับทีนี้เรามาดูคำว่าข้าวนาปีนี่มันคืออะไรนะครับข้าวนาปีนี่จัดเป็นข้าว ที่ไวต่อช่วงแสงนะครับความหมายก็คือว่าเราจะปลูกกันตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาไม่ควรเกินกรกฎานี่เราก็จะไปตั้งท้องกันประมาณเดือนกันยานะครับข้าวเบาต้นเดือนข้าวหนักปลายเดือนแล้วตุลาก็จะออกรวงพร้อมๆกันนะครับต้นพฤศจิกาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันนี่แหละเขาเรียกว่าข้าวนาปีหรือว่าข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับเก็บเกี่ยวในช่วงของ กลางวันสั้นกลางคืนยาวนั่นก็คือ ปลายเดือนตุลาต้นเอแล้วก็เดือนพฤศจิกากันนะครับอันนี้ก็คือข้าวนาปีแล้วมีสายพันธุ์อะไรบ้างที่เป็นข้าวนาปียอดนิยมกันนะครับเอาเป็นพันธุ์หลักๆกันเลยนะครับข้าวอ่าข้าวนาปีนี่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มข้าวเจ้า กลุ่มที่สองกลุ่มข้าวเหนียวนะครับข้าวเจ้าประกอบไปด้วยสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับยอดนิยมในปัจจุบันเลยก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับที่ดังกันไประดับโลกเลยนะครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับอันนี้จัดเป็นข้าวหนักก็คือหว่านเดือนไหนก็ได้ไปตั้งท้องกันปลายเดือนกันยาแล้วก็ออกรวงกันต้นเดือนตุลาแล้วก็ไปเกี่ยวกันประมาณเดือนพฤศจิกานะครับส่วนข้าวเจ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือกขสิบห้าหรือเรียกกันว่าข้าวดอมะลิเบากันตัวนี้จัดเป็นข้าวเบานะครับก็หว่านเดือนไหนก็ได้นะครับนะแต่อย่าให้เกินกรกฎานะครับแล้วก็ไปออกรวงไปตั้งท้องกันต้นเดือนกันยากันนะครับแล้วก็ออกรวงกันตุลาไล่เลี่ยกันเลย ปลายตุลาเนี่ยเริ่มเก็บเกี่ยวบ้างแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็เข้ากันที่พฤศจิกานะครับอันนี้จัดเป็นข้าวเจ้าที่โด่งดังในสองสายพันธุ์ที่นิยมทำกันเยอะๆนะครับแล้วมาดูข้าวเหนียวประกอบไปด้วยสายพันธุ์อะไรบ้างข้าวเหนียวที่โด่งดังในปัจจุบันแล้วนมนานมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้วก็คือก ข้าวเหนียวกขหกนะครับข้าวเหนียวกขหกนะครับอันนี้เป็นเหนียวหอมนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับว่าเรื่องของคุณภาพข้าวเหนียวข้าวสารนะครับว่าจัดเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้มีสายพันธุ์ข้าวเหนียวอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ขึ้นมาท้าชิงนะครับเข้ามาสู่ตลาดนาปีเมื่อประมาณนัก สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็คือ เตี้ยหอมซิโต้เบอร์สิบแปดนะครับเตี้ยหอมซิโต้เบอร์สิบแปดเป็นสายพันธุ์ที่โด่งดังแล้วก็ได้การตอบรับเป็นอย่างสูงมากเลยครับเตี้ยหอมเบอร์สิบแปดนะครับของแท้แน่นอนต้องตราซิโต้เท่านั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือข้าวเหนียวสายพันธุ์ที่สองมีจุดเด่นก็คือ ต้นเตี้ยแต่กอดีนะครับเราเคยไปวัดที่แหล่งผลิตที่จังหวัดน่านของเราเลยนะหนึ่ง สองสามต้นนะครับแตกมาได้ถึงสามสิบกว่าต้นนะครับผลผลิตอยู่ที่ไร่ละหนึ่งตันขึ้นไปนะครับแล้วต้นไม่ล้มก็คือมาแก้ปัญหาเรื่องกขหกโดยเฉพาะเลยนะครับกขหกนี่แตกกอไม่เยอะต้นสูงและล้มง่ายที่สำคัญคือผลผลิตต่ำนะครับก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลนะครับในพื้นที่นอกเขตชลประทานแต่ถ้าเตี้ยหอมซิโต้เบอร์สิบแปดของแท้นี่ไร่ละหนึ่งตันขึ้นนะครับเหนียวนุ่มนึ่งกินได้นะครับน้ำหนักเยอะมากเลยอันนี้ก็คือสองกลุ่มนะสำหรับข้าวนาปียอดนิยมในเมืองไทยบ้านเรานะครับทีนี้ก็ตอนนี้กำลังเริ่มเข้าสู่ฤดูการใช้เลยนะครับเรามาดูเรื่องของการจะให้ผลผลิตข้าวได้ผลดีนะครับหนึ่งในวิธีการนั้นก็คือการควบคุมวัชพืชนะครับในการกำจัดวัชพืชในนาปีเนี่ยมีอยู่สองแบบมีอยู่สามแบบด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยคือล้างแปลงนะครับอย่างที่เราได้ออกคลิปไปแล้วก็คือตัวโฟต้าบวกอาวอนกาดนะครับทำไมเราต้องล้างนะครับเพราะว่าจะมีหญ้าพวกไอ้หญ้าต้นมีเถาเลื้อยอะไรที่มันขึ้นมาบนผิวดินแล้วนะครับแล้วก็เพื่อที่จะลดปริมาณหญ้าในครั้งแรกในช่วงแรกเลยเราจำเป็นต้องใช้ตัวโฟต้าในการล้างแปลงนะครับก็ได้ทั้งใบแคบและใบกว้างเลยนะครับสำหรับโฟต้าวิธีการที่สองก็คือการคุมแห้งนะครับคุมแห้งเลยซึ่งเราจะพูดกันในวันนี้ก็คือเป็นการคุมวัชพืชที่งอกจากเมล็ดเท่านั้นนะครับแล้วก็วิธีการที่สามยาฆ่าหญ้าหรือเราเรียกกันว่ายาเก็บหญ้านะครับเดี๋ยวเราจะออกคลิปในช่วงต่อๆไปนะครับวันนี้ก็มาเข้าเรื่องของการ ทำอย่างไรให้ใช้ยาคุมแห้งนะครับชุดคุมแห้งได้ประสิทธิภาพสูงสุดได้ผลดีที่สุดเลยนะครับครับทีนี้ว่าทำไมเราเรียกกันว่าคุมแห้งสำหรับข้าวนาปีนะครับเพราะว่าข้าวนาปีนะของเราส่วนใหญ่นี่เป็นอยู่นอกเขตชลประทานก็คืออาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนเป็นหลักเลยนะครับก็คือหน้าฝนปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียวนะครับพอฝนมาเราก็ทำการไถดะไถแปรกันนะครับ ล้างแปลงกันให้เรียบร้อยก็จะทำการเอาเมล็ดข้าวที่สายพันธุ์ที่เราจะหว่านที่เราจะทำกันนะครับมาหว่านลงไปเลยนี่แหละเขาเรียกว่าหว่านแห้งๆหว่านรอฝนกันเลยนะครับพอเราหว่านเสร็จปุ๊บเราจะทำการคราดเพื่อทำการกลบเมล็ดข้าวนะครับช่วงจังหวะตรงนี้แหละ จะทำให้การฉีดประสิทธิ์จะทำให้ประสิทธิภาพยาคุมแห้งเนี่ยได้ผลดีหรือไม่ดีตรงนี้นะครับถ้าเกษตรกรท่านใดชาวนาท่านใดนะครับจะใช้เลือกจะเลือกวิธีการคุมวัชพืชโดยการคุมแห้งเนี่ยจะต้องเตรียมดินให้แห้งเป็นฝุ่นๆเลยอีสานนี่เรียกว่าดินไงๆเลยนะครับดินเป็นฝุ่นๆหรือภาคกลางเรียกว่าละเอียดสุดๆนะครับเป็นก้อนแบบนี้ไม่ได้นะเป็นก้อนๆนี้ไม่ได้นะถ้าถ้าไม่สามารถเตรียมดินให้เป็นละเอียดสุดๆเป็นไงๆแล้วนี่อย่าเลือกวิธีการคุมแห้งนะครับการคุมแห้งเนี่ยดินต้องละเอียดนะเพราะอะไรเวลาเราฉีดไปปุ๊บถ้าเป็นก้อนแบบนี้นะครับเราฉีดฝั่งนี้นะมันก็จะโดนในฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่โดนพอโดนน้ำมันแตกมาปุ๊บมันก็จะย่ามก็จะขึ้นมานะครับยาคุมแห้งของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ฝุ่นฝุ่นไงไงละเอียดละเอียดก็ฉีดได้เพราะชื่อเขาคือชุดคุมแห้งนะครับเป็นชุดคุมแห้งหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าแฮปปี้คุมแห้งนะครับเตรียมดินละเอียดนะครับเพื่อประสิทธิภาพยาที่ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ ยาคุมแห้งหรือว่าแฮปปี้คุมแห้งนะครับของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากหว่านเสร็จปุ๊บเราคราดเสร็จปุ๊บ สามารถฉีดไปได้ทันทีเลยนะครับนะครับหลังจากที่เราเตรียมเม็ดข้าวมาเสร็จเราหว่านลงไปเลยนะครับเราเราทำคราดให้เรียบร้อยนะครับเราจะสามารถฉีดได้ทันทีเลยหรือ อย่าให้เกินสี่วันหรืออย่าให้ข้าวหรือวัชพืชงอกนะครับเพราะฉะนั้นต้องไม่งอกยาชุดคุมแห้งนี้นะครับเป็นการคุมหญ้าที่งอกจากเมล็ดเท่านั้นพวกหญ้าเก่าเป็นเถาเลื้อยเป็นหัวอะไรนี่คุมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราเตรียมดินเราต้องเก็บหญ้าเก่าออกให้หมดถึงว่าต้องมีการฉีดล้างแปลงกันด้วยโฟสต้ากันนะครับเพราะนั้นเราต้องเก็บหญ้าเก่าให้หมด เพราะว่ายาชุดคุมแห้งหรือว่าแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยคุมได้เฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้น นะครับขึ้นได้จากเมล็ดเท่านั้นเถาเลื้อยหัวคุมไม่ได้เพราะนั้นต้องเก็บออกให้หมดนะครับนะครับพอเราหว่านเสร็จปุ๊บเราสามารถฉีดตามก้นได้ทันทีเลยหรือหลังจากหว่านแล้วไม่ควรเกินสี่วันนะครับเราต้องทำการฉีดให้เสร็จนะครับอันนี้ก็คือชุดคุมแห้งในข้าวนาปีกันเลยครับทีนี้เรามาดูกันว่า ชุดคุมแห้งหรือว่าแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนี่เลยนะครับตัวแรกเลย เอส ที Star นะครับ เอส ที Star ตัวนี้เป็นตัวคุมวัชพืชใบแคบเป็นหลักเลยนะครับไม่ว่าตีนติดตีนกาปากควายหญ้า ก้องแขนหญ้าดอกขาวอะไรนะครับพวกนี้จะเน้นไปหญ้าใบแคบเป็นหลักเลยนะครับ เอส ที Star นะครับ ตัวที่สองนะครับ โฮส สอง อี นะครับโฮส สอง อี ตัวนี้ทำมาเพื่อคุมวัชพืชใบกว้างและกกนะครับวัชพืชใบกว้างและกกนะครับถ้าเราใช้ตระกูลใบแคบอย่างเดียวนี่ใบกว้างและกกมันจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีตัวคุมวัชพืชใบแคบและใบกว้างด้วยนะครับด้วยโฮส สอง อี นะครับตัวนี้ก็เลยได้เป็นทั้งใบแคบและใบกว้างส่วนตัวที่สามนะครับในหนึ่งชุดนี้จะมีอยู่สามตัวก็คือ ไบโอเซฟเฟอร์ ตัวนี้พูดกันภาษาเข้าใจกันง่ายๆก็คือยาจับหน้าดินนะครับทำให้ประสิทธิภาพ ยา เอส ที Star และของโฮส สอง อี นี่เกาะหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ซึมลงไป นิดหน่อยนะครับทำให้ประสิทธิภาพการคุมนี่ดีมากขึ้นมากๆเลยนะครับอันนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วไม่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีนะครับด้วย ไบโอเซฟเฟอร์ นะครับนี่เลยนะครับชุดนี้เราจะออกมาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับชุดแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือ คุมแห้งข้าวนาปีนะครับหรือว่าแฮปปี้คุมแห้งนะครับหนึ่งชุดใหญ่นี้นะครับใช้ได้พื้นที่สิบไร่ด้วยกันเลยนะครับประหยัดสูงสุดเลยนะครับสำหรับชุดคุมแห้งนะครับนี่หนึ่งชุดต่อพื้นที่สิบไร่นะครับอ่า ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายท่านบางคนบอกว่าแล้วถ้ามันมีหญ้าเก่าอยู่หรือว่ามีหญ้าขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนี่อยากจะฆ่าไปด้วยเลยนี่ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาว่าหญ้าเก่าอยู่ที่มันงอกที่มันอยู่บนผิวดินแล้วนะครับหรือว่างอกขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับนะครับเราสามารถใส่ตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับผสมไปพร้อมกันเลย โฟต้านะครับโฟต้าที่เราแนะนำให้ช่วยในการล้างแปลงก่อนไถอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับด้วยโฟต้าตัวนี้เป็นตัวฆ่านะครับเป็นตัวฆ่าไปเลยนะครับก็คือเน้นเรื่องยาฆ่าเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้างกกนี่ตายหมดเลยนะครับเป็นยาฆ่ากึ่งดูดซึมนะครับด้วยโฟต้าเราสามารถผสมเข้าไปกับ ชุดคุมแห้งนะครับชุดคุมแห้งนาข้าวเลยนะครับหรือว่าแฮปปี้คุมแห้งบวกเข้ากับโฟต้าเพื่อฆ่าหญ้าเล็กและหญ้าเก่าที่เก็บออกไม่หมดนะครับที่ลอยอยู่บนผิวหน้าดินแล้วนะครับนี่นะครับชุดนี้ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือการควบคุมวัชพืชในข้าวนาปีนะครับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้เอาไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ใกล้ไดโนเสาร์นะครับ ติดแม่น้ำชีเลยนะครับ แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่บ้านเขื่อนโกสุมนะครับ ยางตลาดบ้านโนนนาคนะครับ แล้วก็ทวัดดินแดง เสลภูมิอาจสามารถ แล้วก็คำเขื่อนแก้วนะครับ อันนี้ก็คือหน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ได้ทุกสาขาส่วนช่องทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญนะครับแฮปปี้การเกษตรชาแนลของอาจารย์ขวัญชัย ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไลน์ ไอ ดี นะครับแฮปปี้การเกษตรแล้วก็เพจที่กำลังมาแรงปัจจุบันนี้นะครับ ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชันนะครับที่บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ที ซี อาร์ พี ออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมไปดูกันได้นะครับ ในแอปนี้ยังมีบริการสูตรการผสมปุ๋ยสั่งตัดบริการฟรี แล้วก็การบันทึกต้นทุนการทำนาให้ฟรีเลยนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่ ที ซี อาร์ พี ออนไลน์เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอจบวิธีการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
That ever she saw him, carried away by a moonlight.